ไปตรงไหนดี
โอ้คน อ้า ใจอำมหิต
นั่นอะเห็นปะ
ใช่เตรียมอาวุธหมดเธอมีอาวุธเปล่า
ได้ไง อาวุธฉันอยู่ในเข่ง ยังมีเข่งใส่
เขาก็เล่นเนาะ
แต่ฉันต้องมีกระเป๋ากระสอบแบบว่า
นี่นี่นี่มีป้าเขาเอาปืนมาของตัวเอง
เออ
ใส่ชุดมาเล่นเนี่ยมีปืน
เออใช่ใช่ วันนี้ในกรุงเทพมีแค่ที่นี่กับอะไรรู้ป่ะเฮีย
ที่ไหน
ซันอู นี้โตกได้เลยนะ
อย่าไปกลัวใจต้องนิ่ง
นี่มีซุ้มข้างหลังนู่นน่ะที่แบบที่เราเคยซื้อเลยนะปีโป้อะ
เออ โอ้แดดแรงจริง ปวดฉี่ด้วย ดูว่าเจ้เจ้ เจ้ดอนกลัวแดดจัด
มันยังร้อนอยู่เลยเฮีย
อืม
เข้าไปกินข้าวกันดีกว่า
เย็บ
และอามินชวนกินข้าวตลอดอ่ะ จะเล่นน้ำจะเล่นน้ำมันชวนกินข้าว ว้าวอากาศดีอยู่นะ อากาศไม่ร้อนถ้าอยู่ตรงที่ไม่มีแดด
นี่มีคนเริ่มมีพินี่แล้วอะเขาเรียกอะไรนะ
เออใช่
มี
คนมาดูคอนเสิร์ตเหรอ
มีทำงานอะเขาเรียกว่าเต้นเต้นเต้น
เราเขาลำนางรำ โชว์
เออเออ
ลำโชว์แล้วนั่นแหละ
นี่ไง ไม่รู้
เป่าแห้ง
อ๋อมีที่เป่าให้ตัวแห้งให้เสื้อผ้าแห้งด้วย
เป่า เออ ที่เป่าแห้งแก
ใช่ไงนั่นไง
ดีอ่ะ ไม่ใช่เป่าแห้งกันเหรอ
เออ
เล่นกันแล้วเหรอเล่นน้ำแล้วก็ไปเป่าแล้ว
ใช่เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาเป่าตรงนู้นไง
ดีว่ะแต่หนูพกเสื้อผ้ามา
นี่แต่งตัวมาปุ๊บ
คนลำ ลำโชว์
เพลงชาติอะไรวะ ฟังไม่ออก เหมือนไม่ใช่เพลงไทย
เออ
มา ขอไปเข้าห้องน้ำมันก่อน หอยทอด แม่หมีเนยจัดหน่อยมา
ข้าวผัดพี่ เอาก็เอาข้าวผัดกุ้ง บอกตรงไหนได้
ข้าวผัดกุ้งจานหนึ่งครับ มาเรียง ขโมย รอข้าวอยู่เลย อุ้ยของเจ้มาแล้วน่ากินอ่ะ เจ๊กินอะไรอ่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
ไม่มีน้ำปลาเหรอ มื้อเย็นก่อนลุยสงกรานต์
นั่งกันนั่งเหอะ
ซื้อนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ
ไม่รู้ครับ ตัวเองมีนาฬิกาป่ะ
อ๋อห้าโมงสิบเอ็ด
มาถือปืนฉีดน้ำเต็มไปหมด
อ่าฮะ
เนี่ยเด็กเด็กถือปืนฉีดน้ำ
เออ เตรียมประกอบร่าง เนี่ยที่ที่เด็กบอกว่ามายืนรอเปียกตรงนี้
โอ้ แน่นมากคน มหาศาลมาก แสดงว่ายังไม่พอใจกับสงกรานต์ที่ผ่านมา
อะไรนะ
คือคนเยอะจัดสดด้วยนะที่นี่
เราห้ามไลฟ์สด
อ่าครับครับ
ถ้าต้องไปเอาน้ำก่อนแล้ว
เฮ้ยแต่คนเยอะจริงๆ
นี่คือเหมือนฝนตกเลย ไปยืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ก็เปียกแล้วล่ะ ไปตรงไหนดี
โอ้คนเยอะมาก
เปียก เปียกเละมอมแมมเลย แบบแว่นเปียกมองไม่เห็น เด็ด
คืออะไรอยากโดนฝนใช่ไหม
อ๋อ
เก่งจริงๆนะคะเนี่ยเต้นด้วยร้องด้วยเห็นใจหนูไหมโอเค
ชี
คนที่สยาม สยามอะไรไอคอนสยามน่ารักมากเลยค่ะ
จะหมดแล้วนะ
ได้เลยค่ะ อยู่ไหม
โอ้ยิงมาสองดอกเลยสู้อย่ายอม อย่ายอม
เนี่ยฝนตก
ปืน ระวังไฟดูด
เออ
จัดมาดิ
เจมเจมเจม
กันได้นะที่โซน Oil and Gas ของเรานะครับส่งท้ายกันอยากจะให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันให้ครบทุก
แบบว่าปีปาร์ตดีๆว่าปีปาร์ต โดโดโด โด
คุณ
เจสู้ตายขาดใจขาดดิ้น
ยืนเลย เอาให้ น้ำเย็นหรือว่าเราออกแอร์
ดู ใจอำมหิต
น้ำเย็น
ใจอำมหิต
น้ำเย็น
เด็ก คนเดินไปเดินมาเพียบ
พอละ ถอดหน้ากากแล้ว
ว่ามาเดิน เดินกลับ